สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกาลาลีกาสเปนอัลเมเรียแพ้ให้กับอาลาเบส ศูนย์ประตูต่อ สาม ลีกบุนเดสลีกาไอซักแฟรงก์เฟิร์ตชนะไมศูนย์ห้า หนึ่งประตูต่อ ศูนย์ ลีก เอฟ เอคัพอังกฤษ คู่แรกครับบริสตอลซิตี้เสมอกับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ประตูต่อ ศูนย์ คู่ที่ สอง เชฟฟิลด์เวนเดย์เสมอกับทางด้านโคเวนซีซิตี้ หนึ่งประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ สาม เชลซีเสมอกับทางด้านแอสตันวิลล่า ศูนย์ประตูต่อ ศูนย์ และคู่สุดท้ายสเปอร์แพ้ให้กับแมนซิตี้ ศูนย์ประตูต่อ หนึ่ง สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีก เอฟ เอคัพอังกฤษ คู่แรกครับลีดยูไนเต็ดพบกับพลีมัธ คู่ที่สองเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับไบรตัน คู่ที่สามเอเวอร์ตันพบกับลูตันทาวน์และคู่ที่สี่ฟูแล่มพบกับนิวคาสเซิล ศึกต่อมาเป็นของลีกาลาลีกาสเปน คู่แรกครับลาดพันมาศพบกับเรอัลมาดริด คู่ที่สองบาร์เซโลนาพบกับบียาเรอัล ศึกต่อมาเป็นของลีกกันโชเซเรียอา คู่แรกครับยูเวนตุสพบกับเอมโปลี คู่ที่สองครับเอซีมิลานพบกับโบโลญญาลีกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกบุนเดสลีกาเอาสบวกพบกับบาเยิร์นมิวนิก ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ